ก็ชุด190เซนกับล้อหน้า134กับ138จบแล้วน้อยเมื่อกี้นะครับ จะเป็นรุ่นยอดฮิตเลยต่อไปนะครับ ล้อ180เซนนะครับตัวนี้เบอร์ยางมาดูเบอร์ยางเลย 8.3-54 นะครับ ดูนี่ครับ นี่ ชัดเจนนะครับ เราดิวกับโรงงานโดยตรงไม่ได้ซื้อผ่านใครนะครับเราย้ำการรับประกันการอะไรก็โทรมาสอบถามได้เลย180เซนคู่กับอะไรได้บ้างตัวนี้ได้ยางหลัง8นิ้วนะสามารถจับคู่กับ134หน้ายาง5นิ้วได้ตัวนี้เบอร์ยางคือ 5.00-38 คือล้อหน้านะครับ สูงประมาณ134นะครับ134 35แหละแต่ตี134ก็พอเบอร์ยางตัวนี้8ยางหลัง 8.3-54 นะครับ ตัวนี้สูง180เซนนะครับหน้ายางกว้าง ประมาณ8นิ้วนะครับเรามาบอกราคากัน 60,000นะท่องไม่เป็นแล้วตอนนี้ บอกคร่าวๆเลยต้องติดโพยนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ล้อหลัง180เซนหน้ายางกว้าง8นิ้ว134เซนหน้ายางกว้าง5นิ้วอยู่เพียงแค่ 54,900 บาท ไม่รวมดุมไม่รวมน็อต ถ้าดุมน็อตคูโบต้ายันมาเพิ่ม 3,000 หรือว่าจะแบบนี้ตึ๊ดๆๆเนี่ยครับดุมล้อหน้า2ก้อนล้อหลัง2ก้อนน็อต24ตัวอย่างนี้เลยน็อตกันคายด้วยนะทุบอย่างดีเลยน็อตแข็ง 57,900 บาทถ้ารวมดุมรวมน็อตนะครับครับราคาระทึกไหมรอบนี้ ไม่มีคำว่า 60,000 นี่เห็นแล้ว จริงๆเราซื้อตอนเรามาขายตอนแรกยังไม่เกิน
เนี่ยขายได้อะไรเนี่ยมัน จะเข้าเนื้ออยู่แล้วนะ
60,000 ตลาดเริ่มเดินสั่งจำนวนมากได้เราก็ลดราคาลูกค้า
ตามจริงขายสัก 59,900 เหมือนเดิมก็ได้นะ
ไม่เป็นไรก็ที่บอกว่าถ้ารวมดุมน็อตอยู่แค่ 57,900 ก็ดูเองแล้วกัน ต่ำกว่า 60,000 เกือบ 2-3 พันน่ะสไตล์ช้างทองตั้งราคาสูงไม่เป็น ตั้งราคาสูงไม่เป็นเพราะอะไรไม่อยากเอาเปรียบเกษตรกร พอท่านซื้อร้อยเดียวไหมไม่ท่านต้องซื้อผานอีกดูผานดิ ซื้อหวานอีกซื้อพ่นยาอีกเบ็ดเสร็จเป็นแสนจะตั้งราคาแพงทำไมซื้อกับเรานี่ประหยัดที่อื่นหมื่นสองหมื่นเลยแหละตัวนี้ถามว่า130กว่าเนี่ยต้องลดกลุ่ม45แรงขึ้นไปถามว่าทำไมล้อหน้าถ้าเป็นยางตันเนาะล้อหน้า130ล้อหลัง180ลด30กว่าแรงเหลือ5เซน อันนี้134เซนจะเหลือแค่เซน2เซนเป็นไปไม่ได้มันไม่ปลอดภัยครับ เราจะลดกลุ่ม45แรงขึ้นไปจนถึง50 55ก็ยังรับไหว
มันจะ balance เลย
มันก็ balance เลยครับผม
แล้ว ถ้าใส่ข้างหน้า5นิ้วหลัง8นิ้วนี้ก็คือโอเค
ก็โอเคมันก็เหมือนกับยางพวกนี้ครับอ่ะรถไถรถแทรกเตอร์เป็นแบบนี้เลยที่เห็น 13.6 นิ้ว หรือประมาณ34 เซน35 เซนนะครับคร่าวๆนะ ผมให้ดู กับล้อหน้าแค่8 นิ้ว
เออเขาก็ไม่เห็นใหญ่เท่ากันอะเนาะ
ใช่ คนบอกว่าเอาไปทำไม หน้ากว้างเยอะๆ แต่ถ้าอยากได้เราก็มี
มันเหรอ
เราก็มีเอาแบบราคาระทึกใจ
เอาหน้า 8หลัง8
ใช่ อยากได้งั้นเราก็จัดให้หน้ายางระทึกใจอ่ะ ราคาระทึกใจ
แต่ว่าประหยัดน้ำมันเฉยๆใช่ไหม
ก็ถามว่า ข้อแรกท่านต้องคิดก่อนว่าตอนท่านเปลี่ยนยางนอกยางใน ยางที่หน้ากว้างแพงกว่าแน่นอน นะครับสองการกินน้ำมันของหน้ายางกว้างกินน้ำมันกว่าแน่นอนนะครับอันนี้ยืนยันเลย
ขนาดรถแทรกเตอร์เขายังออกแบบมาเขา
ใช่
วิศวกรเขาคำนวณแล้วเนาะ
ก็คำนวณแล้วคือการออกแบบเพราะการรับแรงไถมันอยู่ข้างหลัง138หน้ายางกว้าง 8 นิ้ว กับล้อหลัง 180 หน้ายางกว้าง 8 นิ้ว เดี๋ยวเปิดเผยกว่าเยอะเกิน ราคาเพียงแค่ 57,900 บาท
เอาต่างกันนิดเดียว
ร้อยใช่หลังกัน2,000เหมือนเก่า
57,000
ไม่รวมดุมไม่รวมน็อตนะครับ
อ๋อถ้ารวมดุมเดินน็อตก็เพิ่ม 3,000 ของคูโบต้ายันมาเนาะ
ใช่ก็เป็น 69,000 ไม่ต้อง 70,000 นึกออกไหม
อ๋อ
ถึงบอก
เอ้าเฮียดอกอันนี้มันสูงกว่าดอกอันนี้นี่นา
อ้าวนี่เลยจับผิดสังเกตได้แล้วนี่ซะงั้น
นี่ไง เออใช่ <laughs> ลืมสังเกต
กลับด้านกลับด้านหน่อยดอกยางถูกต้องหน่อยเอาไม่วางไว้เลยดุมน็อตไม่ต้องก็ได้
กลับด้าน
นี่นะครับ เราบอกไว้ก่อนนะ ถ้า หน้ายางกว้าง 8 นิ้ว จะเป็นดอกแบบนี้นะ ทั้งหน้าทั้งหลัง ความสูงของดอกเอาง่ายๆอ่ะดูเลยถามว่าทำไมเราต้องบอกที่หมด ประมาณสักนิ้วครึ่งแล้วกันเนาะก็ดูจากท้องยางตรงนี้เนาะประมาณเนี้ย นิ้วหนึ่ง
นิ้วครึ่งเนาะ
ประมาณไม่ถึงนิ้วครึ่งอ่ะประมาณนี่แหละแต่ถ้านับตรงนี้นิ้วครึ่งอยู่
นิ้วกว่า
ตัวนี้
เอาก็ตามนี้แหละ
ก็ตามรูปแล้วกันเนี่ยครับแต่ถ้าฝั่งนี้
โอ้ดอกมันทำไมสูงจังลืมดูลืมสังเกต
งานอย่าบอกว่าหน้ากว้างแล้วดีกว่าเยอะนอกจากกินแรงเยอะแล้ว ดอกมันหายไปไหนอะที่หน้ายางกว้างอะ
เดี๋ยวหันก่อนนะเฮีย
เอานี่ง่ายเอาเราชนนี้เลย นี่รูปจริงนะเอาตามนี้เลย
ดูเอาเองเนาะ
จะบอกว่า2 นิ้วครึ่งก็ได้ต้องขึ้นอยู่กับวัดมุมไหนขึ้นเองแต่
ถ้างั้นเมื่อกี้ดอกอันนั้นเมื่อกี้มันได้เท่านี้เองนะ
เนี่ย นิ้วครึ่งถึงนิ้วครึ่งเกือบไม่ถึงอะเมื่อกี้ นี่ครับดูความสูงของดอก ชัดเจนเนาะนี่ท้องยางตรงนี้นะลองเนี่ยประมาณ2 นิ้วครึ่งครับลองว่าจากตรงนี้นะถึงตรงนี้
โอ้
แต่ถ้ามาตัวหน้ายาง8 นิ้วถ้าเป็นล้อหน้า138ก็เนี่ยครับประมาณ
อ๋อดอกมันจะเป็นแบบนี้
น่าจะ ดอกแบบนี้เลย
ดอกเตี้ยๆอย่างนี้
ใช่ประมาณสูงมาสักไม่เกินนิ้วครึ่งอะคร่าวๆนะ
แล้วเฮียมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับถ้าเราเอาดอกนี้คู่กับเซตนี้เลย
ถามว่าความเห็นยังไงข้อแรกก่อนหน้ายางแคบ กินน้ำมันน้อยกว่าครับ สองดอกยางที่สูงจะตะกุยดินดีกว่า เขาเรียกตอนที่ติดลมหรือติดอะไรพวกนั้นน่ะดินอ่อนสามที่สำคัญ ดอกยางนี่สูงกว่าเยอะครับ ถามว่าถ้าหน้ายางกว้าง8นิ้วนะผมท้าให้เลยกับดอกยาง หน้ายางกว้าง8นิ้วแบบนี้ กับดอกยางหน้ากว้าง5นิ้วแบบนี้ เปลี่ยนยางนอกห่างกันอย่างน้อยปีหนึ่ง
โอ้เหรอ
มันก็หายไปนิ้วหนึ่งเต็มๆอ่ะ
อ๋อจริง
อันนี้นิ้วครึ่งอันนี้2นิ้วครึ่งอ่ะไปเฉย เรามีทั้งสองเผื่อบอกว่าอยากได้ใหญ่ๆเราจัดให้ ในราคาที่แพงกันแค่ 2,000 บาท
อ๋อ2,000 บาทก็เพิ่มเป็น8 นิ้วได้แต่ลูกค้าจะได้หน้ายาง
ใช่
นิ้วกว่าๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดลูกค้ายอมเอาไม่ใช่สิถ้าลูกค้าใช้อันเนี้ยก็
ใช่ประมาณนิ้วครึ่ง ชอบหน้าแคบแต่ดอกยางสูง
มันก็ได้อย่างเสียอย่างอะเนาะ
ใช่แต่หน้ายางกว้างเป็นนิ้วแพงกว่า 2,000 ยางนอกยังไงก็แพงกว่านะครับ
ตอนซื้อยางอะไหล่แพงกว่าไหม
อธิบายก่อน แพงกว่าเยอะแพง
แพงกว่า
กว่าใช่แค่ดอกยางเนี้ยกับเนี้ยหน้ากับหลังเนี่ยท่านเปลี่ยนยางหลังก่อนนะครับยืนยัน
ทำไมอ่ะ
ดอกยางมันตื้น
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วล้อหลังมันกินแรง
อืม
นึกออกไหมครับนั่นแหละยาง10ชั้นครับ10 PR เฮ้ยจะ12ชั้นนะจำผิด
CPR
หาก่อน ไม่รู้จะไม่ได้หาจะไม่เจอแต่12ชั้นจำผิดนะ10หรือ12ชั้นนี่แหละ